กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวสินค้านะครับผมจากทางร้าน X หก Tuning นะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับผม ที่ผมต้องซื้อ bushing มานะครับผมก็คือ ตอนนี้ fingerboard ของผม มีปัญหานะครับผมเกี่ยวกับ bushing นะครับคือ bushing ผมก็ ใช้มานานแล้วนะครับอันนี้ติดอยู่กับ fingerboard ผมนะครับผมแต่ตอนนี้มันก็น่าจะเริ่มหมดอายุแล้วนะครับ คือมันมีปัญหาเริ่มขาดนะครับผม นี่ก็คือตัวสินค้านะครับผม bushing โดนัทนะครับผมจากทางร้าน X หก Tuning นะครับผมถ้ามีเสียงรถก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม โอเคงั้นเราไปดูสินค้ากันเลย นะครับทุกคน fingerboard ผมก็เริ่มมีปัญหานะครับนี่ทุกคนสังเกตที่ bushing นะครับผม ตอนนี้มันก็เริ่มขาดแล้วนะครับ แต่ผมไปถอดแล้วก็ใส่ใหม่นะครับมันก็เลยบังรอยขาดนะครับผมก็เลยมองไม่ค่อยชัด นะครับผม แต่ทีนี้นะผมจะมาลองเอ่อ เปลี่ยน bushing ตัวใหม่เลยนะครับผมของทางร้าน X หก Tuning นะครับผม ก็เป็นเอ่อครั้งแรกนะครับที่ผมซื้อ ร้านนี้นะครับผม อะไรงั้นเรามาแกะกันเลยนะครับผม กล้องมันจะเบลอๆหน่อยนะครับเพราะว่าเอ่อมันไม่มี auto focus นะครับทุกคน โอ้โหสติกเกอร์ X หก Tuning นะครับผม X จุดหก T นะครับผม แกะไงเอ่ย ทีนี้ผมก็แกะได้แล้วนะครับผมใช้เวลาหน่อยนะครับผม <laughs> เอาละครับก็จะมีเอ่อ ตัว bushing นะครับผม ห้าอันนะครับ น่าน่าจะแบบเผื่อหายอันนึงนะครับก็ได้เปลี่ยนได้นะครับผมส่วนไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่า อะไรก็ไม่รู้นะครับผมไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่ง เข้าวงการ fingerboard นะครับผมก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่อง fingerboard อะไรนะครับ เอาละครับแล้วทีนี้เราไม่ให้เสียเวลานะครับแต่ผมมา เอ่อรื้อ fingerboard ผมเลยดีกว่านะครับผม อ่าแล้วก็ทุกคนนี่ผมก็จะมาสรุปเลยนะครับผมว่าเปลี่ยนมาใช้ bushing ของ X หก รู้สึกยังไงนะครับผม แต่ผมเปลี่ยนมานะครับ ผมรู้สึกว่าเอ่อตัว truck นะครับ จะแน่นขึ้นนะครับผม แน่นขึ้นแล้วก็ เวลาเราแบบเอ่อขยับ truck นี่ใช่ไหมครับเขาก็จะคืน มาที่เดิมนะครับ จะไม่เบี้ยวนะครับผม ถ้าแบบเทียบกับ bushing อันเก่านะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันน่าจะใกล้หมดอายุด้วยนะครับทุกคน คือไอ้ bushing เก่าผมอะผมเวลาผมแบบขยับ truck อย่างนี้นะครับ หรือว่าเวลาเราเล่นนะครับ ผม truck ล้อมันก็จะหนีบไปหาแผ่นใช่ไหมครับ เวลาเราแบบเลี้ยวนะครับ ผม แล้วทีนี้มันไม่คลายนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ เอ่อ fingerboard ของเรา เป๋นะครับ ผมแบบ มันไม่ตรงนะแผ่นมันไม่ตั้งแบบ balance นะครับ ผมมันก็จะแบบยวบข้างไหนข้างหนึ่งนะครับผม แล้วทีนี้พอมาใส่ของ Bushing X หก นะครับผมแบบเวลาเราเลี้ยวนะครับผม truck มันก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมมันนะครับ กลับไปอยู่ balance เดิมมันจะไม่เอียงซ้ายเอียงขวาค้างนะครับผม นี่คือข้อดีนะครับผม แล้วอีกข้อดีอย่างหนึ่งคือ การที่ว่าเราใส่ bushing แล้ว truck มันตรง balance ใช่ไหมครับผม ก็จะทำให้แบบเรา ollie แบบเป๊ะนะครับผมพอเวลาผมใช้ bushing เก่าอะ truck มันไม่ตรง แล้วทีนี้เวลา ollie ผมรู้สึกว่ามันจะยากนะครับผม อืมตั้งแต่ใช้ bushing แล้วตอนนี้ truck ตรงนะครับผมก็ ollie ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ฝึก เอ่อเตะ kickflip ก็ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าแผ่นมันไม่เอียงนะครับผม คือผมก็ดองคลิปไว้หลายวันแล้วนะครับจนจนผมได้ เอ่อซื้อล้อ ซี เอ็น ซี มาใหม่นะครับผมตอนแรกก็กะว่าจะทำคลิปล้อด้วย แต่ก็คงแบบมันธรรมดานะครับผมก็เลยไม่ทำความรู้สึกก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน คือ ollie ง่ายขึ้นนะครับ เพราะแผ่นมันตรง balance นะครับ truck balance ด้วย แล้วเวลาเรา นะครับกดนะครับผม เขาจะไม่เบี้ยวนะครับผมเขาก็จะเอ่อ กลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเป็น bushing เก่าเนี่ยไม่เหลือนะครับของผมถ้าเป็น bushing เก่าเนี่ยกดปั๊บคือค้างเลยนะครับทุกคน ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ทุกคนก็ ฝากไปอุดหนุน ร้าน X หก Tuning ด้วยนะครับผม คือของพี่เขาดีจริง ๆนะครับ ไม่ได้ขี้โม้นะครับผม แล้วเอ่อหลังจากนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วสำหรับคนที่เพิ่งมาดู เอ่อช่องผม นะครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเป็นจะทำคลิปอะไรเดี๋ยว เจอกันนะครับผม ตอนนี้ก็ในหัวยังไม่ได้คิดคอนเทนต์เลยนะครับ ว่าเออจะทำ คลิปอะไร <laughs> เดี๋ยวคอยดูครับทุกคน ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม ไปบ๊ายบายครับ